นี่เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เออเราอยู่ที่ท่าเรือวัดเสวตฉัตรครับ
ท่าเรือวัดเศวตฉัตร
อ่าคนฝั่งธนอาจจะรู้จัก
ก็คือ ก็คือในซอยนี้ถ้าเดินทะลุไปเรื่อยๆก็จะเจอวัดเศวตฉัตรถูกไหม
ถูกต้องครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นท่าเรือเหมือน เหมือนไม่มีเรือข้ามฟากไม่มีอะไรใช่ก็เป็นท่าเรือเปล่าๆของทางวัดว่างั้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ก็อาจจะแค่อย่างมากก็มาปล่อยนกปล่อยปลาผมว่านะคงใช้ประโยชน์แบบนี้
อ๋อเนี่ยมันมี ป้ายเขียนอยู่ครับว่าเป็นท่าเรือวัดเศวตฉัตร
อืม
ก็เป็นกรมเจ้าท่าก็เป็นท่าที่เรือ
แต่เมื่อก่อนคงมีการข้ามฟากแหละพี่ป้องแต่อาจ
เดินลงไปดูได้ไหมครับ
แต่อาจจะไม่นิยมแล้วหรือยังไง หรือผู้คนอาจจะน้อยไม่พอต่อการ
แล้วข้ามไปฝั่งนู้นมันเป็นอะไรอ่ะ
ชาเตรียมฮะ
มันก็ไม่ใช่พื้นที่ที่แบบ เป็นตลงตลาดอะไรนี่หว่า
ใช่ไหม เขาก็อาจจะต้องเยื้องๆไปทางนู้นไงพี่โป้ง
โอ้ยตึกนี่อะไรอ่ะ
โอ้คอนโดอะไรสักอย่างมั้ง
โอ้ยสองอันนี้น่าจะเป็นคอนโดเอ้ยอันนี้โรงแรมชาเตรียม
โอ้ถ้า ถ้าตรงนี้ชาเตรียมถ้าทะลุไปก็คือถนนจันทร์พี่โป้ง
อ๋อตกใจนะอันนี้ก็ต้องเป็นคอนโด
ใช่
โอ้โห
ใช
สวย่โดดเด้ง
นั่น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 พี่โป้งพี่โป้ง
นี่ครับนี่นี่นี่ ท่าเสวตฉัตรอะไรครับ
ผมอยากไปนั้นน่ะ
คืออะไร
เห็นป้ายองค์การสะพานปลาป่ะครับ
อ๋อก็ที่เราไปคราวที่แล้วไงครับ
เออเมื่อไหร่จะได้กินนะ
ก็ไปที่ ไม่นี่ไงนี่ท่าเสวตฉัตร ท่าเรือเสวตฉัตรก็ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะครับ
เออ
แต่ว่าคุณบอกว่ามันไม่มีเรือวิ่งแหละ
คือไม่มีเรือรับส่งที่เป็นขนส่งสาธารณะแล้วอาจจะเป็น private ที่หนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยเรือของโรงแรมชาเตียมอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็อาจจะเป็นเรือชาเตรียม
เนี่ยแบบว่า
มาเทียบได้สมมุติว่าเป็นนักท่องเที่ยวมาส่งนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เทียบไปเทียบมา ใช่ ใช่หรือ
เฮ้ยตรงนี้แม่งก็วิวดีแล้วเนี่ย
แขกของโรงแรมเงี้ย
ครับ
เขาอาจจะมาส่งเพื่อที่จะขึ้นมาเที่ยวพอแล้วก็ใช้โทรเรียกเขาถึงจะเรือถึงจะมารับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เฮ้ยวิวดีลมดีวันนี้โชคดีครับพี่โป้งท้องฟ้า
ใช่
ดูเขาแล้วไม่มีไม่น่าจะมีฝน
ใช่